ยายหนุ่ยกินแซ่บมาแล้วจ้า วันนี้เก็บตกวันหยุดวันพุธเมื่อวานนะคะ ยายก็ได้มีโอกาสนะคะ ไปวัดนาริตาซังนะคะ หลังจากที่ไปเดินดูในวัดแล้วก็ไปไหว้พระในวัดแล้วนำไปขอพรปีใหม่นะคะ เพิ่งไปช้าหน่อยนะคะ ปีนี้ก็มาทานข้าวเที่ยงนะคะ ก็มาทานข้าวปลาไหลนะคะ ข้าวปลาไหลเจ้านี้เป็นขึ้นชื่อในนาริตะเลยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ เท่าที่กินมานะคะ ยายก็สั่งมาคนละเซตกับคุณสานะคะ แล้วก็เอาโรยผงนะคะ ผงนี้ก็เขาเอาไว้ทานกับปลาไหลโดยตรงนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมแบบเฉพาะของเขาเลยนะคะ แปลกๆนะคะ แล้วก็แบบว่า ถ้าโรยเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ เซตหนึ่งเราก็จะมีน้ำซุปนะคะ น้ำซุปนี้ก็เป็นน้ำซุปปลาไหลนะคะ ข้างในเขาก็จะมีไส้มีอะไรอยู่ในนั้นนะคะ นี่ดูเนื้อปลาไหลนะคะ ทุกคน นุ่มนะคะ ไร้ก้างนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ทานแล้วแบบว่าติดใจมากๆเลยนะคะ เท่าที่กินมานะ ตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่น 30 กว่าปีแล้วนะคะ ได้มากินข้าวปลาไหลเจ้านี้นะคะ อร่อยที่สุดเลยนะคะ เซตหนึ่งก็ประมาณ 1,100 บาทบ้านเรานะคะ เซตหนึ่งนะคะ คือเซตหนึ่งก็จะมีนะคะ ข้าวแล้วก็ปลาไหล แล้วก็มีน้ำซุปนะคะ น้ำซุปนี่เขาจะมีนะคะ เครื่องในของปลาไหลนะคะ จะมีลำไส้ มีตับ มีอะไรเนี่ย เขาทำอย่างดีนะคะ ไม่มีกลิ่นสาบหรือกลิ่นคาวอะไรทั้งนั้น เห็นไหม น้ำจะใสกิ๊กนะคะ ทานนะคะ แบบว่านุ่มมากๆนะคะ ในไอ้ไส้ในนี้นะคะ น้ำซุปก็ซดแบบว่าชื่นใจมากๆ แบบว่าภาษาญี่ปุ่นเขาบอกว่า ซัปปาริ หมายถึงว่าทานแล้วเหมือนโล่งนะคะ ทุกคนจ๋า อากาศหนาวๆ แล้วก็ทานซุปอย่างนี้นะคะ ทานนี่เลยนะคะ ยายก็จะกินปลาไหลนะคะ เซตนี้นะคะ แต่ก่อนจะมายายก็ได้รองท้องมาจากบ้านอยู่แล้ว หิวข้าวนะ คอยคุณสายังไม่มาพอดี ที่บ้านทำอาหารถูกใจ <laughs> กินก่อนนะคะ เพราะว่ากับข้าวที่ยายทำไว้ลาบปลาดุกนะคะ นี่ แต่ก็มากินที่นี่ก็ยังอร่อยอยู่นะคะ แต่ว่าเซตนี้นะคะ 1,000 กว่าบาทนะคะ แต่ยายก็ยังกินไม่หมดอยู่ดี เพราะว่ากินข้าวมาบ้างแล้ว ก็สุดท้ายก็ต้องให้คุณสากินต่อนะคะ นี่กินข้าวปลาไหลไปกินน้ำซุปไปนะคะ เข้ากันชื่นใจมากๆเลยค่ะ อร่อยค่ะทุกคนจ๋า ถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ อย่าลืมกินข้าวปลาไหลนะคะ ครั้งแรกยายมาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ยายไม่รู้ว่านี่คือปลาไหลนะคะ ตอนอยู่เมืองไทยยายก็ไม่กินปลาไหลนะคะ <laughs> พอมากินติดใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ กินข้าวปลาไหลแล้วก็ดื่มน้ำชาค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบายจ้า